แม่มีข่าวดีมาบอกครับ การแข่งขันศึกชิงแชมป์โลกของสหพันธ์มวยนานาชาติ IBF ในรุ่นจูเนียร์ฟลายเวทโอ้โห เรานี่ไม่ได้มีแชมป์ IBF มานานแล้ว เป็นการเจอกันระหว่างนักชกไทยนะฮะ แต่ไปอยู่สังกัดของญี่ปุ่นนะครับ นั่นก็คือเพชรโกศลกรีนซึดะ ซึ่งเป็นรองแชมป์โลกอันดับ 2 เจอกับคริสเตียนอาราเนต้าซึ่งเป็นชาวฟิลิปปินส์นะ เป็นรองอันดับ 1 ชิงแชมป์ว่างครับในยกที่ 3 นี่เพชรโกศลโดนหมัดร่วงลงไปให้กรรมการนับ 8 ก็พยายามประคองตัวแล้วก็ต่อยโชว์หมัดแย็บต่อยจนกระทั่งหมดยกโชว์ลีลาความเหนือชั้นกว่านะเป็นฝ่ายชนะคะแนนนะนักชกจากฟิลิปปินส์ไป 2-1 ไม่เอกฉันท์นะครับ 115 112 นี่เราชนะ 116 111 นี่เราชนะ และอีกกรรมการท่านหนึ่งให้เราแพ้ 113-114 ได้แชมป์โลกแล้วก็เป็นแชมป์คนที่ 50 ในประวัติศาสตร์ของนักชกไทยที่คว้าแชมป์สถาบันหลัก สถาบันหลักมันก็จะมี IBF WBA WBC แล้วก็ WBO 4 สถาบัน เราก็เป็นคนที่ 50 ละ ชื่อจริงของเขาก็คือธนงศักดิ์สินศรีครับ เป็นมวยสร้างของกรินซึดะยิมนะครับ ซึ่งเป็นโปรโมเตอร์ใหญ่ของญี่ปุ่น มีสถิติน่าดูครับ ชนะมาทั้งหมด 39 ครั้ง เป็นการชนะน็อกถึง 34 ครั้ง แพ้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเพชรโกศล ถือได้ว่าเรามีแชมป์โลกเพิ่มขึ้นนะนี่เราก็ดีใจด้วยนะครับ เพชรโกศลกรินซึดะยิม